ครับ สวัสดีครับ ผมกิตติชัย ปฏิภาณประเสริฐนะครับ เจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ผมขอเสนอคลิปนะครับ เกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องแพรแถบสีนะครับ แพรแถบเหรียญนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือนะครับ เป็นเหรียญนะครับ แพรแถบเหรียญนะครับ เกี่ยวกับของทหารตำรวจนะครับ ตรงนี้ดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับคือเรียกว่าเหรียญจักรมาลาเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้ากลับด้านก็จะเป็นรูปช้าง นี่คือเหรียญจักรมาลานะครับ ผมทำแพรแถบไว้สำหรับเข้าเวลาถ่ายรูปนะครับ ส่วนด้านนี้ จะเป็นแพรแถบเหรียญนะครับสำหรับข้าราชการพลเรือนที่รับราชการนะครับ เกิน 25 ปีเหรียญจักรพรรดิมาลาดูตรงนี้นะครับ เป็นครุฑนะครับ นะฮะช้างไว้อันนี้ด้านหน้าด้านหลังเป็นช้างนะครับ นี่คือเหรียญจักรพรรดิจะมีเหรียญ พิทักษ์เสรีชน เหรียญชายแดน นะครับ ต่อไปอันนี้ถ้าคนที่ยังไม่มีนะครับ ไม่มีเหรียญ จักรพรรดิมาลา เหรียญพิทักษ์หรือเหรียญชายแดนก็จะใส่แบบนี้ นะครับ แพรแถบธรรมดานะครับนี่แพรแถบธรรมดานะครับ เริ่มพศไหนก็เรียงกันไปนะครับ วิธีเรียงเนี่ยจริงๆเขาจะเรียงตามพศนะครับเขาจะเรียงพศแต่ละเหรียญก็เรียงเข้ามานะครับ ส่วนด้านนี้ตัวนี้มีอันหนึ่ง ที่ร้านเตรียมไว้นะครับ อันนี้คือ จะมีเกือบทุกอย่าง เสร็จแล้วนะเราสามารถเนี่ยทำเป็นแม่เหล็กเนี่ยติดได้ ท่านได้เหรียญอะไรมาก็ดึง ส่วนด้านพวกนี้นะฮะจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับนี่ครับ ดิเรกคุณาภรณ์นะครับสีเขียว นี่เหรียญพิทักษ์ นะครับ เหรียญชายแดนสามารถนำมาติดได้ เหรียญเงินเหรียญทองช้างนะครับ ซึ่งคนจะเข้าใจยากนะครับ ตรงนี้ติดลำบากนิดหนึ่งครับ ก็ยังไงก็มาใช้บริการร้านถ่ายรูปคมสันได้นะครับ ร้านคมสันตั้งอยู่ปากซอย 22 นะครับ ประชาราษฎร์ห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีนะครับ 600 เมตรนะครับ รถจอดซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ด้านหลังก็ได้ หน้าหลังก็ได้นะครับ ประมาณ 20 คัน ซอย 13 ก็จอดได้ ที่ร้านนะครับ ถ่ายรูปนะครับ มานานโดยเฉพาะนะครับ เรื่องการถ่ายภาพนี่มีความเชี่ยวชาญไม่ต่ำกว่า 40 ปีนะครับ เป็นห้องภาพเฉพาะทาง ถ่ายรูปข้าราชการเครื่องแบบนี้ฮะ เต็มยศอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็เรื่องแพรแถบสีหรือเรื่องอะไรเนี่ยมีทุกอย่างมีความรู้นะครับ มาใช้บริการได้นะครับ ท่านนำชุดมาหรือให้ทางร้านไม่เตรียมชุดมาที่ร้านก็มีเครื่องราชมีชุดบริการให้นะครับ มาใช้บริการได้เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ ปิด 1 ทุ่มนะครับ จะหยุดวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะครับของทุกเดือนนะครับ ถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ